เมื่อเราต้องการเปิดบัญชีที่มีสมุดแบบนี้ แล้วมีให้เราเลือกว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายกับไม่ต้องเสียอะไรเลย แน่นอนครับคนส่วนใหญ่จะเลือกแบบไม่ต้องเสียอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ข้อมูลที่ผมได้เปิดบัญชีธนาคารอย่างนี้มา แต่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนที่จะดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง to you ด้วยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับท่านผู้ชม
สำหรับวันนี้ผมก็จะเอาข้อมูลที่ผมได้ไปเปิดบัญชีมาแชร์นะครับ เป็นของธนาคารทหารไทยหรือว่า TMB นั่นเองนะครับ ที่ผมเปิดมาแบบนี้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปเปรียบเทียบว่าระหว่างมีค่าใช้จ่ายกับไม่มีค่าใช้จ่ายแบบนี้สิทธิที่เราได้รับมันมีอะไรบ้าง หรือสิทธิที่เราเสียไปมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ครับสืบเนื่องจากผมได้ไปทำธุรกรรมที่ TMB นะครับที่สาขา และทางเจ้าหน้าที่เขาได้ เสนอให้ผมเปิดบัญชีธนาคารของ TMB ที่นั่นเลย ผมก็ได้ไปดูพบข้อมูล ว่ามันมีบัญชีที่สามารถเปิดแบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ชื่อว่าบัญชีเพื่อใช้นะครับ อันนี้เป็นบัญชีเพื่อใช้ ชื่อว่าบัญชีเพื่อใช้ all free นะครับ อันนี้ชื่อเต็มๆ มันก็จะแบ่งออกแบบมีบัตร ATM แล้วก็ไม่มีบัตร ATM ถ้าแบบมีบัตร ATM ต้องเสียเงินนะครับ เดี๋ยวจะ มีในข้ออธิบายต่อไป แต่ถ้าไม่เอาบัตร ATM ก็จะได้แต่สมุดแบบนี้ คือได้สมุด อันนี้คือเปิดฟรี ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับในการเปิด เดี๋ยวผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าระหว่างมีบัตร กับไม่มีบัตร ต่างกันยังไงนะครับ มี 3 ข้อ ข้อแรกก็คือ สิทธิในการโอน ในการถอนในการจ่าย ถ้าแบบมีบัตรเนี่ยจะฟรีนะครับท่านผู้ชมดูตามนะครับ แบบมีบัตรจะฟรีทุกตู้ธนาคาร แล้วก็ทุกจังหวัดเลยนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยจะกดฟรีกดเงินฟรี แต่ถ้าแบบไม่มีบัตรแบบเคสของผม จะไม่สามารถทำได้ จะไม่สามารถกดเงินหรือว่าโอนเงินผ่านตู้ ATM ได้นะครับ เราจะทำได้แค่ในแอปพลิเคชัน ของ TMB นะครับ ก็ชื่อว่าแอปพลิเคชัน TMB Touch นะครับ เราจะถอนจะโอนจะทำธุรกรรมได้แค่ในโทรศัพท์ อันนี้คืออย่างที่1นะครับ อย่างที่2ที่ผมสนใจก็คือค่าธรรมเนียม แบบมีบัตรเนี่ยต้องเสียเงินที่ผมบอก ถ้าใครจะเปิดบัญชีแบบมีบัตรเนี่ยต้องเสียเงินนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ค่าแรกเข้า 350 บาท แล้วก็ รายปี 250 บาท หมายความว่าถ้าใครต้องการบัตร ATM เนี่ยต้องเสียเงินจำนวน 600 บาทในการเปิดบัญชีนะครับ แต่ถ้าเปิดแบบนี้ไม่ต้องเสียครับ ส่วนดอกเบี้ยไม่มีครับแน่นอนเพราะบัญชีนี้เป็นบัญชีเพื่อใช้ไม่มีดอกเบี้ย อันนี้ก็คือ 3 ข้อที่ผมอยากเอามาเปรียบเทียบนะครับสำหรับอันนี้จากความเห็นของผมเองนะครับ ทีนี้มันเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม พอเราเปิดบัญชีธนาคารเสร็จปุ๊บทางธนาคารเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาโทรศัพท์ของผมไปลงแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TMB Touch ให้ ผมก็ได้ไปเจอข้อหนึ่งนะครับ ว่าเราสามารถสมัครบัตรเดบิต ได้ ก็คือ พอผมเปิดบัญชีตัวนี้แล้ว ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาบัญชีตัวนี้ไปผูกกับ แอปพลิเคชัน TMB Touch พอผูกเสร็จผมก็ได้ไปเจอหัวข้อหนึ่งนะครับว่า เราสามารถขอบัตรเดบิต ตามทีหลังได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสมัครบัตรเดบิตไว้ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแอปพลิเคชัน TMB Touch แล้วก็พาทุกคนไปดูไอ้หัวข้อที่ผมพูดมาเมื่อกี้ การสมัครบัตรเดบิต และผมก็จะสมัครบัตรเดบิตให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ